เลือกแค่โปโป
ก็ โอ้ คุณทยะเลย อ่า วันนี้นะครับจะมาพาไป test Nest ใหม่ น่าจะเรียกว่า Challenge Volcano หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ Nest Hell Volcano Hell
Volcano Challenge เน
อ่า Volcano Challenge Nest ตามนั้นนะฮะ ก็มีโหคนมาช่วยเพียบเลย มีคุณบรรจูฮะ ฟอส เนี่ยแล้วก็มี
สวัสดีฮะ
อ่า น้องพิงค์ ครับ แล้วก็คุณ
เราต้องทักทายใช่ปะ
น่าจะทักทายก็ได้ครับโอ้ มีคนรู้เรื่อง เยอะๆฮะ เราไม่รู้เรื่องเราเพิ่งมาเคยลง เดี๋ยวไปลงเลยแล้วกัน
เราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ่า ลองดู
easy easy easy
easy แล้วกัน อ่า
อบิส
อาบิท เกรงว่าจะไม่รอด
ก็เขาอบิสไง
<laughs> อาบิท
สบายใจเลยสินะ
สบายใจเลย
อะทำไมฉากเปลี่ยนไป
เปลี่ยนแค่ทางเข้าอ่ะ
ถึง อ๋อเออว่าทางเข้านี่หว่า
คิดง่ายเนาะ
ก็ทางเข้าเดิมแหละแค่มันต่อ
อ่า ทางเข้า ก็จะเหมือนอนูเรนเดลหกคนนะครับ
ต่อ
จะมีสองฝั่งให้เลือก ก็ฝั่งหนึ่งจะไม่มี buff จากด่านอะไรเลย ฝั่งฝั่งนี้ก็จะมี buff ตามที่ด่านขึ้นบอกเอาไว้ว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ใช่บัฟเขาเรียก debuff
ไอ้ดี debuff debuff โอ้โหพูดผิดเลย ตื่นเต้นนะคนเยอะ
คนเยอะเขิน
ใช่ คนเยอะ
อะไรอ่ะ
เลือด
อ่าลด
เอส พี เอ็ม พี
อ๋อ
อ่าลดเอส
ลดลดห้าสิบ
พี เอ็มพี
เอส พี เอ็ม พีห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วู้
บอสจะเป็นตัวอะไรนะกิ้งก่า
ยังไม่เห็นเลือดมาเลย
ถือหอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยแม่งโคตรแหลกอ่ะ
<laughs> อ่าทุกทุกทุกหนึ่งโหทุกทุกหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดอย่างเร็ว ทุกทุกหนึ่งหลอดนะมันก็จะสร้างกรงขึ้นมาแล้วลบ buff ทุกคน
เออเข้าเข้าตรงไหนอะ ขอเข้าตรงนี้
อ่ะเขาเขามันจะมีเสา เสาเสาหนึ่งเป็นเสาสีดำไม่ทำลายแล้วเข้าไปนะครับ จะจะรอดพ้นจาก การระเบิดของพลัง
ก็ออมออมมือไว้หน่อย
เออเบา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 ๆครับเบาๆ
เดี๋ยวไม่เห็น pattern
แต่
เลย
แต่
แต่ด่านแรกมันก็ไม่มีอะไรปะ
อ่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยอันนี้จะมีท่าใหม่ครับเป็น
พายุเนี่ยพายุพายุ
พายุดูด
ลองโดนก็ได้นะมันไม่เจ็บหรอก
มีเออ
มันไม่เจ็บหรอก normal อ่ะ
เขาบอกว่ามัน
ที่
มันไม่เจ็บเท่าไหร่
เอ้ย easy easy มันไม่เจ็บ
น้องมอก็ไม่เจ็บน้องมอก็ไม่ตาย ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วย
งั้นเราสองจะโดนบลิงไปตรงนู้นเหมือนเดิมปะ
ใช่แล้วก็จะโดนบิงลงไป
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ข้างล่างเหมือนเดิม
โอเค
ปึ๊บนี่เด้งมาข้าง
นี่ไง
เออดีนะเราเพิ่งบัฟไปปะ
ล่าง ใช่แล้วแล้วก็โดนลบ buff
เออเออเออดีดี
ก็ก็บัฟใหม่
ลงข้างล่างก็เจอแมงมุมเหมือนเดิม เหมือนลง Volcano โหมดปกติ
เฮ้ยอะไรปล่อยอะไรมาเนี่ย
แหม
ลูกแมงมุมไง
อ๋อ เปลี่ยนท่าเฉย
โอเค เฮ้ย เรามีกันห้าคนเราคุยคุยกันได้อยู่แล้ว
อ่า
ว่าต้องเอามือหรือไม่
เตะ
อ่ะไหนวะ
โอะ ทาง
ทำไม
ไอ้เหี้ยเสา
เข้า
มันแตก
อยู่ไหน
แตกอยู่แล้ววะ
ฝั่งนี้
อืม
โอ้โห
ทางไม่เปิดอยู่แล้ว
โอ้โหเฮ้ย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 
ชิบหายเอ้ยเอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้
จะแทบไม่ได้ยิงเลย
แมงมุมก็มี pattern อะไรมาก็มีกิ้งชนพ่นใหญ่เรียกลูกแมงมุมออกมา
โอ้โอ้เจ็บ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 
หลังจากตายแล้วมันก็จะระเบิดนะฮะแล้วมีบันไดให้ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ pattern ของตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาคือเรียกลูกใช่ไหม
ใช่แล้วน่าจะใช่
ไม่เรียกลูกก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนท่าท่าทาง
เปลี่ยนท่าเรียกเด็ก
เออ แค่นั้นแหละ
ให้เรางง
ข้างล่างแมงมุมเหมือนเดิมหมดเลยแต่พอขึ้นมามันจะมีท่าเพิ่ม
เออจะหมดหลอดแล้วนาย เบาเบาเบา
เราจะอธิบาย
อ่าโปโปอธิบายทีว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
อะไร ไม่เราไม่ได้อธิบายอย่างนั้นเราจะค่อยบอกมันจูทีหลัง
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้
ไอเสาใหญ่ๆนี่คืออะไรแล้วมันก็หายไปแล้ว
ก็น่าถ้าปล่อยไว้สักพักน่าจะบึ้มแหละ นายอธิบายของนายไปต่อเถอะ
อ่า ตามนั้นเลยครับ
นายจะอธิบายอะไรได้ว่าไม่ไม่เพิ่งมาครั้งแรกยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่แล้วฮะ
พายุพายุ
เอ้ยพายุพายุ
นี่ไงเราลองเข้าไปโดนดู
มันเดี๋ยวนี้มันก็มีกิ้งก่ากับแมงมุมสองตัวแหละแต่มันจะแรนดอมมันจะมีตัวที่มีเกาะ
เดี๋ยวลองเขา
อุ้ยอะไรอะ
ตัวหนึ่ง
บูทบูทมันบูท
มันจะแรนดอมว่า
มันโคตรเร็วอ่ะ
ตัวไหนจะมีเกาะระหว่างกิ้งก่ากับ
แล้วเสาใหญ่ๆนี่คืออะไร
ก็ตีให้แตกก็พอไม่รู้เหมือนกันนะว่าบึ้มแล้วเราจะโดนอะไร
แมงมุม แล้วเราต้องตีตัวที่ไม่มีเกาะให้ตายก่อน
ตามนั้นเลยครับแล้วมันก็ตายอย่างเร็ว
อ่ะพออ่ะพอมันตายแล้วก็ตีแมงมุมต่อ
อ๋อ
ใช่แล้วครับตามที่ป้าโป้ยได้บอกไว้เลยครับ
เราไม่รู้อะไรทั้งนั้นเราตีอย่างเดียว
แมงมุมมีท่าเพิ่มมาคือระเบิดตัวเองแค่นั้นจบ
มัน
เออใช่จะระเบิด
โอ้
แต่แต่เรา
ท่านี้หรือเปล่านาย
เนี่ยท่านี้เลยหรือเปล่า
เอาไม่
มันตายแล้ว
อ๋ออ๋อมันก็
ซึ่ง
ตาย
ต้องระเบิดอยู่แล้ววะ
มามันมันจะระเบิดก่อน
อุ้ยเอ้ยจระเข้แม่งน่ารัก
ไม่ ขึ้นไปขี่ได้
เนาะน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
ตัวนิดนึง
ดูดิ
ขึ้นไปขี่
จระเข้จิ๋ว
หลอดดวงขึ้นไปขี่
ไหนไหนเราเราเอาย่ามาขึ้นดู
มัน ถ้าระเบิดแมงมุมมันจะเหมือนถ้าระเบิดแมงมุมในกรีนอะ
จระเข้ได้เหรอ
อะไร
อ๋อระเบิดเหมือนกัน
เออตอนมันตายอะมันจะระเบิดเหมือนกัน
อ๋อ
เอามาเป็นท่าปกติแทน
มันจะเป็นท่าเออมันจะมาเอามาเป็นในท่าปกติ
ตัวนี้เหรอมาจูก็ดูเอาเองแล้วกันนะ
อ่า ตัวนี้
ไม่ต้องอธิบายมาจูน่าจะเข้าใจ
โอ้โห โดนลดเลือดอีกแล้ว
ก็ก็ถือว่าดีแล้ว โดด
สตอมครับ โอ้โห จะโดด อย่างนี้มันจะสตอมครั้งเดียว แล้วก็มีท่าใหม่ๆคือ
ยิงสักดอก
เดี๋ยวท่านี้มี pattern
เวลา
ไม่มี
เวลามันเวลามันต่อย
เหมือนเดิม
มันจะสาดลาวาออกมาด้วย
ยาเค
ระเบิด อ่า อย่าง อย่างที่เห็นนะครับ
อ๋อ
อย่างที่เห็น
โอเค
รอแล้วเหรอ
อ่า
เราเราลืมตั้ง position กันนะเอาจริงๆ
ไอชิบหาย เดี๋ยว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 
เอ่อ
ซ้ายซ้ายซ้ายสามขวาสามเอาเลยเลือกตาม
อ่า อันนี้ก็จะมีโกเอโกเลมขึ้นมาให้
อันนี้ก่อน
ให้ตีตามจำนวนคนในปาร์ตี้นะครับ ก็
ไหนใครไม่ทันบ้าง
ไถ
เดี๋ยวทำไมเราแหลก
ไถมันลงไป ถ้า ถ้าลงไม่หมด มันจะระเบิดอย่างนี้ครับอ่า
เออ อุ้ย
อย่างที่เห็น
ไม่ทัน
อ่า จะระเบิดทั้งปาร์ตี้
โอ้ ตายหาแน่กู
อันนี้ก็จะเป็น
ว้าว
รอด
ทุบพื้นสามทีเหมือนในโปเคฮะ ไม่ ไม่มีอะไรมาก สำคัญคือตรงนี้มันจะ มันจะต่อยแล้วก็จะมีลาวากระเด็นออกมา
อ่ะเอดี
อันนี้ก็จะเป็นต้องกด เอ ดี เอ ดี นะฮะ กดให้หลุด เพราะว่าไม่งั้นมันจะไล่เราไปโดนลาวาข้างนอก ซึ่งเบิร์นแรงมาก
อะไรคือมองหน้า เดี๋ยว
อ่า มองหน้าก็คือมัน
โดดโดดโดด
สตอมฮะ ถ้าเป็นโหมด normal หรือ Abyss ขอบอกว่าแรงมาก
ก็คงไส้แตกไปแล้ว
ไม่ไป
เยทุกคนรู้
ไหน
position ตัวเองอย่าง ไม่ได้นัดหมาย
<laughs> ยังไม่น่าเชื่ออ่าอันนี้จะเป็นเป็นท่าใหม่ฮะ
อ่าเนี่ยระเบิดพื้น
ให้เดินหลบ
ระเบิดสลับ
โอ้ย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 
หลบหลบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หลบลายฮะ
ถ้าพื้น
อ่าถ้าถ้าจะเป็นพื้น
อ่ามันจะลบ
เป็น น่าจะเป็นเครื่องหมายดอกจันจากตัวบอสออกมา เป็นเส้น
ลายมันจะสลับกัน
ๆ อ่า สลับไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อ
ก็แค่เดินหลบซ้ายขวาซ้ายขวา
แบบใน แบบในแบ็กดากอนไปไอ้พื้น
ใช
อ่า
ม่วง
่
อ่าใช่
เหมือนใน Black Dragon แบบ
ใช่ใช่
Punisher ฮะ
โอ้ ประจำที่
ประจำที่ ที่ ที่อะไร
แต่ว่าอันนี้
ที่ไหน
ลืม
อ่าแล้วทำไมมันจูไม่ที่เดิมวะ
อ้าวกลัว
มันจูเปลี่ยนที่ฮะ
ไปเหยียบนี่
อยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้นี้ตอนแรกมันจูอยู่อันแรกแล้วครั้งที่สองมันจูก็มาอยู่ตรงของเรา
จูเปลี่ยนที่
เอากำ
อ่า เนี่ยเป็นการ
เลยไม่ได้ยิงเลยนะ
มันจูแม่งงง
นี่ท่าใหม่
นี่มีท่าใหม่ท่าตะครุบผมก็
อืมมีท่า
อย่าขี้
มัน
กระโดดกระโดดทุบ
โดดหนึ่ง
หมดแล้วท่า
มันจะกระโดด
สอง
ใหม่มีแค่นั้นแหละ
อ่า มันจะกระโดดตะครุบเข้ามาแล้วก็พุ่งเตะอีกทีหนึ่ง
สาม
ไม่รู้ว่าแรง
ไม่กล้าใช้อันตีเลย
แรงหรืออะไรขนาดไหน
เออไม่ใช้ดีละเดี๋ยวตายง่ายไป
โอ้โห
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ยำมัน
เอดีเอดี
อันนี้ เอ ดี ฮะ เดี๋ยวลงไปในลาวา
ก็ pattern ทั้งหมดก็มีเท่านี้
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
หมดแล้วถ้าเพิ่มเพิ่มใหม่
ถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปมันจะได้ปะ
แต่ pattern มันดูง่ายดีนะ
ก็เจ็ดสิก็อยากรู้ก็ลองเด็ก
มันก็จริงดิ เออ
ก็ก็
ตะกี้เราอยู่
ร้อง
เออ
ตรงไหนวะ
ดูอยู่อันแรกเลยอะ อยู่สอง
โอเคเตะลงหมดแล้ว
บัฟกูหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเราลองกระโดดลง
ขึ้นไฟ
พื้นไฟนะครับพื้นไฟโอ้โห
โอ้ โหเอ้ยเบิ่มไวมากเลยอะ
เออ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 เจ็บดีเจ็บดี
easy ยังโดนขนาดนี้นะครับ
มันไม่ได้สลับหรอก
ไม่ต้องบอกว่า
ถ้า
จริงๆมันมันเดินนิดเดียว
ถ้าเราจับลายแรกได้เราก็เดินสลับเลยอ่ะเพราะว่ามันขึ้นสลับกัน
ไม่ได้สลับก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดอะพอ
อ่า
อ่าอาจจะประมาณนั้นทุกครั้งที่จบด่านเนี่ย จะได้เลือดเต็มหลอด นะฮะ
จระเข้ก่อนขี่
อยู่น้ำเป็นแก้ว
โอเค
จระเข้
โอเค ดู happy อ่านั่งจระเข้เลยครับ
จระเข้แม่งน่าล็อก
อืม
น่าล็อกลุย
อืม
นะนัดล็อกลี
น่าล็อกลุย
ล็อกลุย อันนี้ด่าน พี่นางเงือกนะครับ
อันนี้มี
ไม่
pattern อะไรเพิ่มมาเปล่า
ไม่รู้ว่าดู
มันมี
ลาว
ยังไงเป็น
มุด
า
นางเงือก
ลงไปในพื้นแล้วมันก็
แล้วมันก็
โผล่หัวขึ้นมาแล้วพ่นลาวาเต็มพื้นแล้วเราต้องไปยืนบนดอกไม้เนี่ย
<laughs>
เออ
เลเวล
อ่า
เขียนบนดอกไม้เหรอ
ใช่แล้ว
เนี่ยเหรอ
ใช่อันเนี้ยเนี่ยยืนขึ้นมา
Next level
อ๋อ
ยืน
แกล้งคนได้นะเนี่ย
โอเคโอเค
เออเราแกล้งคนได้นี่หว่าเนี่ยเออแต่
อย่านะครับอย่าอย่าแกล้งกันเลย
อ่า
อย่าแกล้งกันอย่าใช้บน skill ระหว่างอยู่บนดอกไม้ด้วยตรงมันแม่งแตก
อ่า มันก็จะมีหลอดโกรธเหมือนเดิมนะครับก็คืออย่าทำลายดอกไม้ให้
อะไรอะ
อันนี้อะไร
แชร์ฮันโอ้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 
เบอร์เซอร์
ใช่เหรอ
เออนั่นไงมีเวลา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
บอก โอ้อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ท่าดันไม่มีอะไรท่าดันเลย
ไม่ใช่ทีวีเนี่ย
จะบอก ท่าท่ามีอยู่สามท่าท่าใหม่
ไอ้ยา
ตอนนี้ มันก็เหมือนมันจะงง
ก็เหมือนเหมือนเดิมไม่มีอะไรทำไมเราไม่ยิงบอลเรามองไม่เห็น
ๆแล้วก็
แล้วมัน
บอล
โชว์
มันจะใช้ท่านั้นตลอดไหนอะ
น่าจะหลอดสุดท้ายปะ
บอล แปดสามเลยมั้งสามสอง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนไหนกันโอ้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 เราวะ พี่อย่าติดเบิร์น เออ
ทำไมพี่นางเงือกดู
เราจะไม่ไม่ตีแรงมาก เดี๋ยวเราไม่เห็น
โอ้
pattern
ไปตีต่อไม้ดอกไม้ไปตีดอกไม้
โอ้ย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 
ดอกไม้ไกลๆ please
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่
อุ้ย
ดอกไม้ดอกไม้โอเคครับ
แค่ เฉยๆก็พอ
อ่า
บึ้มหมดเร็ว
อะไรอะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
วันนี้มีดอกไม้อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มัน มันลืมบอกมันจะมีดอกไม้ม่วงๆโผล่ขึ้นมาไกลๆให้เราไปตี
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าผักนี่น่ากลัวนะครับถ้าเกิดผักลงลาวาเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำนะครับ
อันนี้
ถึงตายได้เลย
อ่าบายแล้วกูกูลืมแล้ว
อะไรเนี่ย
เหมือนเดิมมันไม่มีอะไร
อ๋อเหมือนเดิม เอออีชิบหาย
ไม่รู้ตกใจขึ้นแท่นก่อนนะ
ตามหิว
ไอ้เหี้ยหิว
ฮะ อ๋ออ๋อไม่รู้ไม่รู้
อ๋อเออมันมีหลอกเลยนะ
โอ้ม ขึ้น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 
อ้าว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 
ขึ้นขึ้นอะไรฮะ ขึ้นจากไหน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นดอกไม้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังยังยัง
อ้าวไปบอกขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้นดอกไม้ก่อนเลยฮะโอ้โหตกใจครับตกใจ
งานนี้มีเต็มหลอดอ่ะ
แต่ถ้ามันจะพ่นมันจะมุดลงไปในดิน
ฮิวเลยฮิวฮิ
นี่คืออะไร
โอ้โห
ว
ดูหิน
เต็มหลอด
น้ำสิงแก้ว
หมดแล้วหมดแล้วขึ้นหินขึ้นหิน
เอ้ยคือหินไหนอันไหนดีอันนี้แล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยใครปาไททานสปาร์ค
เอ้ยเอ้ย โอ้ย แหก
มีคนปาไททานสปาร์คเมื่อกี้นี้โอ้โห
ไฟปลา
ไอ้เหี้ยโอ้ หินแหก
พยายามฆ่าปาร์ตี้หรือเปล่าไม่รู้
อายุเออเออ
อุ้ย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 
แมงดันกูออกมาแล้วลาวาเลย
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนพยายามจะฆ่าปาร์ตี้โดยการทำลายดอกไม้
อะไรไม่รู้แต่เลือดก็เหลือแค่นี้
เออ
กินยากัน
เราจะตายเพราะไฟเผา
โอ้โอ้โอ้
มามามานี่
โอ้อันตีเลยอันตีเลยอันตี
เราก็อยากมีหรอกนะ
เอาจริงดิครับอันติยังไงครับโอ้โห
หมายถึงอันติพระโพยสิครับ
อาจิตะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันติไลฟิว
อ๋อ
อันติไลฟิลลี่นะครับอันติไลฟิลลี่
เอา เละเทะมากอ่ะคือ
เฮ้ยมันมันมัน berserk แล้วนี่
มานี่มานี่
ไปเซิร์ฟแล้วเหรอ
เออ
เวลา
โอ
ก็เวลามันหมดแล้
หมดไปแล้ว
้ยหิน
วอะ
ตายเหอะกู
เต็ม
เอาที่สบายใจนะคะ
โอ้โห มันสบายใจแล้วล่ะตอนนี้
สบายใจ
จะบอกว่าทุบมันนี่แรงท่าตัวนี้แรงทุกแรงทุกท่านะครับถ้าลงในโหมด
โอ้ย
นะฮะ
มุดดินแล้วมุดดินแล้วขึ้นหินขึ้นหินขึ้นหิน
คนคน คนคนที่ฆ่าเพื่อนได้ตายไปแล้วครับ
อ๋อโดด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 โอเค
คนที่ฆ่าเพื่อนได้ตายไปแล้ว
แล้วจะกดโดดแล้วไปกดไอ้นี่
อ่าตรงนี้ก็ต้อง
ปาร์คทางซ้ายสปาร์ค
โอ้
โอ้โห
ต้อง
ยหิน
ต้องขึ้นแท่นถ้าไม่ขึ้นแท่นเนี่ย
โอ้
ก็จะโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลาวา burn
เหี้ยละ
เฮ้ยดิสโก้เทคเราอะเฮ้ยของเราที่ทำมาเฮ้ย
ดิสโกเทคดิสโกเทคอู
ซึม บึ้ม้
เอ้า
ดิสโกเทคแตกครับ
อืม
รอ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 เรา
ถ้ามันลงแล้วไหมเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องรอแล้วมันลงหมดแล้วเนี่ย
รอลาวาขึ้นใหม่ดิเดี๋ยวเว้ยลงเกิด
อ๋อ
มันขึ้นมาดิ
เออรอลาวาขึ้นก่อนสิทำไมมันจูใจร้อนจังเลย
เออนี่
ก็พี่ปูเป็นวัยรุ่นไงเนี่ย
ของวัยรุ่นที่มีความรักด้วย
อืม
ฮะ
อืม
เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
อืม
ขอโทษทีครับผิดประเด็น
อ๋อ
โอ้ย ไม่ไม่อย่าตีฉัน
ตีตีออกไหมตีออกไหมตีออกไหมแค่สะกิดนะแค่สะกิด
อ๋อ
จุ๊บจุ๊บ
แค่สะกิด
โอเคเราสะกิดแล้ว
แต่เราเห็นคนโยนซันชายอ่ะ
แล้ว เอ้
พยายาม
ยโอ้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 ยติดเบิร์น้
โอ
มันมีดอกไม้อันอื่นอยู่ด้วยไงเพราะเออมันมุดดิน ขึ้นขึ้นหินขึ้นหินขึ้นหิน
ขึ้นหินนะครับขึ้นหินขึ้นหินโอ้
อ่าขึ้นหินเดี๋ยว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 อึ๊บ
แดกหัวมันจูครับโอ้โห
เอ้ยพี่ปูสวัสดีค่ะ
รอดเว้ย
โอ้โหมี แล้วติดเกาะนะตอนนี้ ต้องรอก่อน
มึงมาเถอะเร็ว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 อ๋อ pattern มีแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วนั่นแหละ
โอเค
หมดแล้ว
เอาพื้นขึ้นขึ้นครับขึ้นนะข้างบน
ขึ้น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 
เดินช้าป่ะ
อะไรอะอะไรอะ
เลงใครไม่ใช่เลง
โอ้โอ้แม่งเอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ย
เล็งไข่ไม่รู้แต่เดินมาขวางเลน
อ๋ออ๋อมันเลงเรา
โอ้โห โอ้โห
โอ้ พอจะมีฮิวสักหนึ่งครั้งไหม
ฉันว่าฉันตีก่อนที่มันจะบังเกิดเกาะดีกว่าพี่ชาย
ฆ่ามันเถอะพี่ชาย เอ้ยเอ้ยเออ
โอเค
เดี๋ยวพี่จ๋า
โอเค หลังจากดูมันโชว์ฟันเหยินมาหลายตอน
โอ้แม่งขนาด easy แต่เพราะเราไม่รู้ นั่นแหละนะ
เนี่ยเพราะเราเพราะเรายังไม่รู้ pattern เท่าไหร่มันก็เลย
เดี๋ยวมันจูจะช็อกกับจระเข้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยเดี๋ยวจะสนุกมันจระเข้
อย่าขี้
เดี๋ยวทุกคน
นี่กูตายไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับจระเข้
แม่งไม่มีเลเซอร์ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่า
ลบบัฟ
ทำไมรู้สึกว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปคิดไปเองหรือเปล่า
คิดเราเรามโนไปเองอันนี้เรามโน
เองมัน อะไรอะลบบัฟ มาถึงก็ลบบัฟคุณเลยเหรอ
เฮ้ยลบบัฟเรายังนี่ไงโอ้ยอันนี้มา
ฮะท่าอะไรอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
ลบบัฟ โดดหลบไม่ได้
ใช้ ไอ เอฟ ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อุ้ยเฮียเมเทโอ้
โอ
โอเมทิโอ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 
รู้สึกเป็นโลลิที่วิ่งไวมาก
อ่าทุกๆหนึ่งหลอด นี่มันก็จะว้าร์ปมาตรงกลางโอ้ยเฉียวลืมดูข้าง
แล้ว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 อะไร แล้วไงต่อ
กี่อันเนี่ย
เหมือนเดิมแต่ไม่มีเลเซอร์นะ
แค่นั้นเองแค่มันยิงออกไปเลย
ๆปุ้ม
ตามนั้นแหละ
ฮะ
โนเลเซอร์ปุ้ม
แค่แค่มัน
เอา
เอา
คิดได้
เอาเอาชิบหายละ
เอา เอาเอาเอาแล้ว
เอาละครับโป๊โป้ยโป้ยนั่งสมาธิอะไรก็ได้
มันโจแล้วคำมอน
เอ้ยเอ้ย ตูมโอ้โหครึ่งหลอด
โอ้โห หนักหน่วงจริงครับโอ้โหมีแต่บุยแต่บุยเซโยเมื่อกี้นี้
easy นะมึง บุยดบุยเซโย
มีพลังของดิโก้เทค
พ่นไฟ ลบ
ฮะฮะฮะ
โอ้
ลบลบพ่นไฟสามครั้งแล้วกระโดด
โดด
โอ้โห
โอ้อะไร
นี่คือท่าใหม่อะพ่นไฟสามครั้งแล้วก็โดด ซึ่งอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่กระโดดก่อนเอากระโดดไม่ทันอันนี้
โอ้เจ็บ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 
กระโดดไม่ทัน
เอ้ยสิบวิคืออะไร
หรือว่าแฟต
สิบวิคือลบบัฟ
ไม่ได้อ่าน challenge เลยอะ
แฟตซัมติงหรืออะไร
ลบบัฟลบบัฟ
เอาแล้วแป๊บ
ลบบัฟไม่ใช่ลบบัฟเด็กลบบัฟมันลบไปเลย
อ่ะ
อะไรสักอย่างตัวตัวกระตุกอยู่นี่ไง
ไฟฟ้านี่เอง แล้วความดีความชอบมันอยู่ที่หนึ่งหลอดเนี่ยแหละ
เอ้ยอ๋อติดไฟฟ้าโอ้โหเหี้ยละ โอ้โห
รู้สึกว่าทำไมแท่นแท่นมันอยู่ไกลขึ้นหรือเปล่า
เอาเด้อ
เอ้าเออแหก
ที่แก้ไม่ได้ด้วย
แกได้ก็เกินไปแล้ว
แต่ทำไมเราไม่ติด
ตูมโอ้ยชีน่า
นั่นดิทำยังไงนะ
อีกสามวิ
อ๋อเพราะเราคือหัวปาร์ตี้นี่ไม่ติดไฟฟ้า
ใครติดใครติด
อ่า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 
หลัว
ยอดจริง
อ้าวไหนอะ อ๋อชีน่า
เมเทโอครับเมเทโอ
เมเทโอเมเทโอ
ตูมตูมอย่างนี้ก็ไล่ๆยังพยายามดูนะครับ
โอ๊ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนไฟสามครั้งโอ้ มาเล่นกูหมดเลยวะเนี่ยสตอม
เอื้อ ลืมอ่ะ
อยากถามว่าถ้าเกิด เป็น normal mode นี่แรงมากไหมครับ
ตาย
ตายเลยเหรอครับ
ตบประพ้นเออเออโหเขียน
แล้วที่พี่ป้อยไปลงกันมาไปลงอบิสุว่า normal อ่ะ
เอ้
normal ก็ไปลงกับโปโปเลยแหละ
ยอันนี้เราไม่ทันจริงๆนะเนี่ย บาย
เราจะมีใครนั่งสมาธิให้หน่อยไหมครับ
ตัว
ตายเราตาย
มิราเคิล
โอ้ หมูโปโปบาย
เราไม่แข็งกลังเลย
โอ้
ไม่มีปีกนี่ว่าเฮียวิ่งไม่ทัน
โปลาฮิ โปลาฮิแตก แหม
ตัวแหก
โอ้ กี่ตัววะเนี่ยโอ้โห
นี่จะมี
อกอาใครไปตี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเลือดกู
บาย
อืม น่าจะเป็นจังหวะที่เรากดบูอายพร้อมกับบอลเรียกมังเรียกลูกน้องมาพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราโดนเราโดน ฮาจอมปะโจ
ลมบับ ไปพ่นไฟไม่ใช่ลมบับ เอ่อ
อ๋อโอเคจับจังหวะได้แล้ว แต่ตอนนี้ติดช็อต
โอเคบอสสลายนะครับ
เจ๊เค ตายอย่างนี้เลย
มันมันตายครับไม่ต้องไปเย็บมันก็ได้โอเค
แล้ว
อะไรวะเละเทะมาก
เฮ้ยอะไร อ๋อมีของกล่องกล่องกล่องหญ้า น้องกระพุน
จระเข้น่าเลอะ
นะ
จระเข้น่าเลอะน่าเลอะ หลบหลังจระเข้หลบหลังจระเข้
เออมัน ที่ที่ไกลมาก เอ๊ะ
ที่บีดแม่งค่ะ
อันอันนี้มีอะไรวะลืมอ๋อมี มีตบข้างด้วยนะระวัง
นะมีอะไรนะ
ตบข้าง
ตบข้าง
ตบข้างกันเหรอยังไงวะ
ตบข้างตัวมันอะยืนอยู่ข้างยืน
เออเออเดี๋ยว
เอาเล็บข่วนหน้ามันจัวแค่นั้นแหละ
คนหน้าเป็นปู
เออเล็บกดหน้ามันจูนะฮะแล้วยังเหลือเกิดได้อีกรอบหนึ่ง
นั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมี pattern อะไรเดี๋ยวต้องไปดูเองอธิบายยาก
อันนี้ก็พ่นไฟไปข้างหน้าแล้วถ้าตอม เอ้า
เหมือนเดิม
ทำไมไม่กระโดด
อันนี้เหมือนเดิมสินะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีปีกสะบัดข้างเมื่อกี้นี้ ทุกๆทุกๆหนึ่งหลอดก็จะเหมือนเดิมมา
จระเข้มีสองตัวนะครับ
เออเทพมีสองตัว
ก็
พี่จระเข้
และ และหันซ้ายขวาด้วยนะครับประเด็น
เฮ้ย
โยกกันเลย
เอาแม่งหมุนคนละทางเขา
<laughs> เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ใส่ได้
โอ้มีสายซ้ายขวาโอ้ pattern น่ารักเร็วเร็วขึ้นด้วย โอ้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ถึงกับมี moment ใหม่ๆไม่ต้องวิ่งวนให้ปวดหัว
โดด
แก้ปวดหัวข้างเดียวได้อย่างดี
พายุไอ้พายุเนี่ยน่าจะบั๊ก
พายุ
แม่งไม่ยอมตาย
ทำไมอ่ะ
เออดีว่ะตีงี้เลย
แม่งบั๊ก
เอาเอาเอา
เอาอะไรวะเนี่ยโดนเลย
ก็ตีอยู่นะ
มันมีพายุเล็ก
อ๋อสตอมสตอม
ทุกครั้งที่ใช้ท่ามันก็จะ stomp นะต้องระวังดี
นี่มัน
ใครจะตี
อันนี้ เดี๋ยว
ไปละ
มันมันจูสกิปไปก็ได้นะไม่ต้องตีให้แม่ง
อ้าวเฮียออกหมดเลย
ตูไปละตูติด
อ้าวเราออกกันหมดเลย
นะกูไอ้
โอ้โหแม่งหกคนมึงจะ
ไอ้ชอบ
จัดสรรที่ยืนกันยังไงเนี่ย
โอ้โห
โดนด้วยไหม
โอ้โห
ไม่มีที่ให้ยืนเลยครับ ที่ให้ยืนอยู่ตรงไหนกัน
แม่งใส่ได้ด้วยเข้ม
โอ้ติด ติดโบนแคสด้วยนะฮะ
เอาเอาใส่ใส่ใส่
เออเอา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 
เอ้ย
เอาโอ้โหมีมีหลอกมีล็อกหลอกมีล็อกหลอก
เอาเอาอ้าว
เร็ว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 วิ่งวิ่ง
เอาใส่คน
ตอนเร็วก็แดดเอาเลยนะครับ บาย อ่ะหลบหลบอยู่ในวงหลบอยู่ในวง
อะไรวะเนี่ย
หลบหลบอยู่ในวง
กลมๆ
อึ๊บ
แสงแสงอะ
แสงแสงอ่าอ่าอ่า
อ้าวไหนวะ
อ๋อตรงที่มีแสงอะเหรอ
วงแสงแสงอ่ะ
ตรงที่เป็นขอบอะเออ
เออขอบวง
ทีหลังก็ที่ต้องบอกว่าหลบหลบตรงขอบดาวเสาร์ เออ
ยังไม่เห็นจิกหน้าเลยว่ะรอจิกหน้าก่อน
ติกหน้าติกติกหน้ายังไงฮะ
เดี๋ยวมันจะจิกเอาหัวจิกพื้นอ่ะเนี่ยเนี่ย
แน่ท่าใหม่จิก
แล้วพ่นหน้า
เออ
จิกหน้าแล้วก็
อือ
พ่นพูด โอ้โหเท่มันสมเป็นฟินิกซ์จริง
ลาก่อนมาดูได้ยืนนิ่งไปแล้ว
ๆลาก่อยนะครับ เขาชื่ออะไรนะฟอสอะไรนะ
User in your channel timed out.
อ่าไปแล้วครับหนึ่ง
พร้อมคำนางจาอะไรสักอย่างวะ
อ่าฟอสนักฆ่าก็ได้หลุดไปแล้วฮะตอนนี้ โอ้
หมดยังวะแพทเทิร์นหมดแล้วแหละ
น่าจะหมดแล้วนะฮะ
แล้ว
pattern น่าคงเป็นวน
แล้ว
pattern เดิม
แต่มันเหมือนเดิมหมดเลย
อ่าบอสตอนนี้ก็เริ่มคลั่งโอ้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  พี่เค
จระเข้
โอเควิ่งมาไอรินล้ม ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วจะวิ่งซ้ายหรือขวาดี <laughs> อ้าวเอ้ยมีผีเดินตาม
โอ้ย
อ้าวที่กระโดดทำไมครับเนี่ย แล้วสี่สามสองหนึ่งคืออะไรเนี่ย
วนแค้นไง
ใช่เหรอ
อ๋อนั่นนะใช่
User entered your channel.
อีดอก
น่าสวัสดีจ้ามันจู
สวัสดีจ้ะ ไม่ได้เจอกันตั้งสามปีสบายดีไหม
แหมสบายดี
อืม
จิกแล้วก็พ่นข้างหน้าพูดโอ้โห
กี่รอแล้วอะ
สองหนึ่ง
เอ้อ รอตัวด้วย
หนึ่ง หนึ่งหลอดแล้วครับมันจูนี่เข้ามานะครับ
เอ๊ะหรือไม่ต้องรอก็ได้นะ
โอ้ ก็มันจูไม่ไม่เปิดกล่องเหรอ
นะ
ไม่ใช่กล่องกล่องตอนจบอะ
เออว่ะ ตูได้
ที่ให้เลือกที่ให้เลือกอะ
ตูได้กุญแจมาเปล่าวะเนี่ย
กุญแจหรือแว่น
อ๋อเฮ้ย ไม่ได้ละรอด้วย
ดูแล้วเอากุญแจไปแล้วจะออกไปแล้วมันจูแม่งโดนกุญแจดิมั้ง
เออ
หวานนักโด
ฟอนนักโด
เปลี่ยนเป็นฟอนนักฆ่าเป็นฟอนนักโดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะหลบตรงตรงวงแหวนดาวเสาร์นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ปึ๊บ
ใช่ใช่
ใช่
อ่าโอ้โห
ชี้หน้า
เฮ้ยสรุปตะกี้เรายังไม่เก็ตเลยหลบลงวงไหนวะ
อ่ามันอ่ามันจูเห็นวงแหวนดาวเสาร์ไหมครับมันจะเป็นขอบสีขาวๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ่าให้ยืนตรงขาวๆนั่นแหละ
ส่วนมาจูวาดเส้นวงกลมให้มันจูอยู่อยู่บนเส้นแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
นะ
โอเคไอเก็ตละ
ครับอันนี้ก็หลบเลเซอร์ธรรมดากิ้ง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 
รอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันหวดตรงกลางไม่ได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวนี้ไอ้ท่านี้ไม่หัวตรงกลาง
ก็แก้บั๊ก อืม มันไม่มีโพลีโพลีกอนให้หวดแล้วอะ
โอ้
อ้าว แล้วหมวดธรรมดายังมีอยู่ไหม
ก็น่าจะทำไม่ได้ทำไม่ได้
ไม่มี
เออ
แล้วเหมือนกัน
เออจบเลย
โอ้อันนี้ติดสถานะบนแคสนะฮะ จระเข้แม่งโยก
ยกย้ายยกย้าย
ใหญ่
เฮ้ย
ฉันกลับมาแล้วพี่ชาย
เออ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 ทุกคนใจเย็นๆโอเค โอ
เดี๋ยวมาแลก
้
อิบกโยกันหน่อย
โอ้คิวมันคิวมันคิวมัน
อิบกโย อิบกโยไฮชิบูน
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าแลกแมปกันหน่อยจ้า
โอเค
เย็ดเย็ดตายพอดี
ตามนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ pattern ก็ตามนั้น
มันจูไม่สบายเลยกู
อาจจะยากขึ้น ถ้า อาจจะยากขึ้นถ้าเกิดเป็น normal กับ Abyss น่าจะโดนแรงมากๆถึงมากที่สุด
อันไหนยังไม่เห็นมีให้เลือกเลย
ฉันหลอกคุณ
เปิดกล่อง ต้องมันจูเอากุญแจไปอ่ะ
อ่า
ไม่มีไม่มีกุญแจ
เราไม่มีกุญแจสักดอกเลย
อ่ะได้มาแล้ว
ดอกเดียว
กล่องไหนดีนะกล่องไหนดี เฮ้ย ได้แหวนอะไรมา
อย่าตกใจสิ
ได้ได้ใจครับดีมาว้าว
<laughs> เอาแหวนไปทำแหวนประดับดีกว่า
ได้เทรดกันไฟ
ก็ แพทเทิร์นก็ตามนี้นะครับ
ได้
ไม่มีอะไรมาก ก็ขอขอบคุณ
กูได้อะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้โห ได้เพจสตาร์ลีสิบด้วย
อ่าตาลีสิทธิ์ให้เพจกันใหญ่เลย
โอ้ได้ไอ้นี่ด้วย
โอเคนะครับ ขอขอบคุณโปโป ขอบคุณนะฮะ
ขอขอบคุณทีมงานคุณภาพ
อ่าครับ ทีมข่าวเจ็ดสี
เราไม่ทำอะไรเลย ยิงก็ไม่ยิง
มางงๆครับ โอ้ขอบคุณทุกคนมากครับ
เย้ thank you
โอเค บ๊ายบาย
Thank you thank you.
เย้ชุโกชัตสึมิดา
<laughs>
มาเกาหลีเลยกู
อ่าอยู่เกาหลีก็ต้องเป็นเกาหลีนะฮะ
ชุโกชุโก